สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับห้องเรียนออนแอร์วิชาเคมีนะคะ ปาริฉัตร วนลาภพัฒนาค่ะ ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของเคมีไฟฟ้า ซึ่งเป็นตอนที่สามแล้วนะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยในตอนที่หนึ่งเนี่ยพูดถึงว่าปฏิกิริยา redox คืออะไรซึ่งก็คือปฏิกิริยาที่สารเนี่ยมีการรับส่งอิเล็กตรอนระหว่างกันนะคะ หลังจากนั้นในตอนที่สองเนี่ยมีการคุยกันว่า เอ๊ะ จะดุลสมการแสดงปฏิกิริยา redox ได้อย่างไร มีวิธีการดุลอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งหลักการเนี่ยดุลได้สองแบบหลักๆด้วยกัน แต่เน้นย้ำว่าดุลเสร็จแล้วให้เช็คด้วยว่าดุลถูกต้องไหม เช็คจำนวนอะตอมนะคะ แล้วก็เช็คประจุค่ะ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่าในสองฝั่งของสมการแสดงปฏิกิริยานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อถึงรูปแบบการใช้ประโยชน์ของปฏิกิริยา redox กันนะคะ ในเรื่องของเซลล์เคมีไฟฟ้าหรือว่า electrochemical cell ในการเกิดปฏิกิริยา redox อะค่ะ สามารถเกิดได้สองแบบ แบบทางตรงกับทางอ้อม แบบทางตรงนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า direct redox reaction เนี่ย คือการที่เราให้สารตั้งต้น ซึ่งเป็นตัว oxidize และตัว reduce เนี่ย เกิดปฏิกิริยากันเอง ผสมกันโดยตรงนะคะ ให้ผลิตภัณฑ์ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานของปฏิกิริยาเนี่ยก็คือได้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากปฏิกิริยา redox นั้น ตัวอย่างเช่นนะคะ ในรูปนี้เป็นการนำโลหะ copper มาจุ่มอยู่ในสารละลายของ silver บวกนะคะ ซึ่งก็คือมันเกิดปฏิกิริยา redox เองได้ แล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น silver ศูนย์นะคะ จะเห็นว่าในรูปเนี่ยก็จะมีเหมือนกับโลหะเงินเนี่ยมาเกาะอยู่รอบๆของแท่งทองแดงกันเลยทีเดียว นะคะ นอกจากนั้นผลิตภัณฑ์อีกตัวคือ copper สองบวกนะคะ ซึ่งจะมีสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆจากรูปซ้าย ซึ่งเป็นสารละลายใสไม่มีสีของ silver บวก ฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นสารละลายเป็นสีฟ้าจางๆแล้ว ซึ่งมาจากมี copper สองบวกผสมลงไปด้วย สิ่งที่ได้จากปฏิกิริยานี้ก็คือว่าอาจได้ผลิตภัณฑ์เป็น silver ศูนย์ออกมา ถ้าเราจะแยกเอาผลิตภัณฑ์ไปใช้งานต่อก็ได้เลยทีนี้เพิ่มเติมจากปฏิกิริยาเคมีทั่วๆไปที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการออกมาคือ เนื่องจากเราพบว่านะคะในกรณีของปฏิกิริยา redox เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาแล้วมีการถ่ายเทอิเล็กตรอนระหว่างกัน ก็เลยมีการลองพิจารณาดูว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าจะใช้ประโยชน์จากการถ่ายเทอิเล็กตรอนในสารตั้งต้นกันได้ในปฏิกิริยา redox โดยลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งของปฏิกิริยา redox แบบตรงกันก่อนนะคะ ว่ากรณีนี้คือมีแท่งซิงค์สังกะสีจุ่มอยู่ในสารละลายของ copper สองบวก นะคะ จะเห็นว่ามันเกิดปฏิกิริยา redox แล้วให้ซิงค์สองบวกที่ไม่มีสีออกมา แล้วก็มีโลหะ copper มาเกาะอยู่บนแท่งสังกะสีนะคะ สารละลายจากฟ้า เข้มเป็นฟ้าอ่อน เพราะว่าให้ product ออกมาเป็นซิงค์สองบวกที่เป็น colorless คือไม่มีสีด้วย ชั้นฟ้าของ copper สองบวกก็คือจะจางลง เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็น copper ศูนย์ด้วย ทีนี้ถ้าในทางตรงสิ่งที่ได้เราก็คือจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมานั่นแหละ ก็คือได้เจ้า copper ศูนย์ออกมานั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าจะใช้ประโยชน์จากปฏิกิริยาเมื่อกี้นะคะว่าเอ๊ะจะให้มาได้ประโยชน์เพิ่มเติมนอกเหนือจากได้ผลิตภัณฑ์ออกมาจะทำอย่างไรบ้าง อันนั้นก็คือเราให้เกิดปฏิกิริยา redox ทางอ้อมหรือเป็น indirect redox reaction อ้อมหมายความว่าอย่างไรนะคะ คือเราจะแยกตัว oxidize และตัว reduce ออกจากกัน ให้ทำปฏิกิริยากันผ่านวงจรไฟฟ้า เนื่องจากเราทราบว่านะคะในตัว reduce กับตัว oxidize เนี่ยมันจะมีการรับส่งอิเล็กตรอนระหว่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าให้มันเกิดปฏิกิริยาผ่านวงจรไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมาจากปฏิกิริยา redox นี้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้ ครึ่งของเจ้า สังกะสีนะคะกับฝั่งของ copper ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นสารละลายสีฟ้าของ copper สองบวก ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นสังกะสีคือแท่ง zinc จุ่มอยู่ในสารละลาย zinc สองบวก ซึ่งไม่มีสีเนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อกันเป็นวงจรไฟฟ้าออกมาในรูปแบบของเซลล์เคมีไฟฟ้า จะได้ศักย์ไฟฟ้าออกมาเลยว่ามันได้ออกมาถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์นะคะ ก็คือผลิตกระแสไฟฟ้าจากปฏิกิริยา redox ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้ประโยชน์ของปฏิกิริยา redox นั่นเอง คือให้เกิดผ่านการต่อเป็นวงจรไฟฟ้าแบบที่เราเรียกว่ามันคือเซลล์เคมีไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่าในรูปแบบนี้ปฏิกิริยา redox ที่เกิดขึ้นก็เป็น zinc บวก copper สองบวก ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น zinc สองบวกแล้วก็ copper ศูนย์ โดยเซลล์เคมีไฟฟ้านะคะหรือ electrochemical cell เนี่ยต่อเป็นวงจรแบบเมื่อกี้นะคะนิยามของมันเนี่ยเป็นยังไงเรามาลองพิจารณากันโดยละเอียดนะคะ ซึ่งเราบอกว่าเซลล์เคมีไฟฟ้าหรือว่า electrochemical cell เนี่ยประกอบด้วย สอง ครึ่งเซลล์หรือว่า สอง half cells นะคะ โดยแต่ละครึ่งเซลล์เนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือเป็นครึ่งที่ทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ หรือว่าเกิดปฏิกิริยา oxidation อีกครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งที่ทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน หรือว่าเกิดปฏิกิริยา reduction นั่นเอง ซึ่งในรูปนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็น สอง ครึ่งเซลล์ ครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งของ copper อีกครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งของเงินนะคะ หรือว่า silver โดยจะเห็นว่าเป็นขั้ว copper เนี่ยจุ่มอยู่ในสารละลายของ copper สองบวก อีกฝั่งหนึ่งหรืออีกครึ่งปฏิกิริยาเนี่ยเป็น โลหะเงินหรือว่า silver จุ่มอยู่ในสารละลายของ silver บวกนะคะ เมื่อมันต่อจนครบวงจรกันก็จะพบว่าครึ่งของ copper เนี่ยเป็นครึ่งที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ก็เป็นครึ่งที่ให้อิเล็กตรอนออกมา ส่วนครึ่งของฝั่งเงินก็คือเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะ ก็คือรับอิเล็กตรอนเข้าไปนั่นเองนะคะทีนี้พอแบ่งเป็นสองครึ่งแน่นอนจะต้องมีการเชื่อมต่อกันระหว่างแต่ละครึ่ง โดยเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันต่อนะคะว่าเชื่อมต่อกันยังไง ทีนี้ในแต่ละครึ่งเซลล์นะคะประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ประกอบด้วยส่วนที่เรียกว่าขั้วไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กโทรด จุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า electrolyte solution โดยเราบอกว่านะคะก็จะมีขั้วไฟฟ้าก็คืออย่างน้อยสองขั้วนะ ก็คือมีสองครึ่งเซลล์ถูกต้องไหมคะ ก็คือจะต้องมีอย่างน้อยสองขั้วไฟฟ้า แต่ละขั้วจุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเขา อาจจะจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์เดียวกันหรือคนละ อิเล็กโทรไลต์ก็ได้ ซึ่งในภาพนี้จะเห็นว่าแยกเป็นสองภาชนะ แยกเป็นสองบีเกอร์อยู่นะคะ ขั้วแต่ละขั้วก็คือจุ่มอยู่ในสารละลายที่แยกออกจากกันนะคะ ซึ่งก็คือว่าเป็นขั้ว copper นะคะ หรือว่า copper electrode จุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเขา ซึ่งก็คือ copper สองบวก ส่วนฝั่ง silver ก็เป็น silver electrode จุ่มอยู่ใน silver บวก ซึ่งเป็น electrolyte solution ของเขา ในภาพนี้คือใช้อิเล็กโทรไลต์คนละชนิดกัน โดยทั่วไปเนี่ยเราจะแยกนะคะขั้วไฟฟ้าเนี่ยให้อยู่คนละสารละลายกัน เพื่อป้องกันการเกิด direct redox reaction หรือ side reaction อื่นๆนะคะ หมายความว่าถ้าเราจุ่มอยู่ในขั้วสองขั้วจุ่มอยู่ในสารละลายเดียวกันเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเกิดปฏิกิริยา redox ที่เราไม่อยากได้หรือปฏิกิริยาอื่นๆนะคะ ดังนั้นเพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เราต้องการ โดยทั่วไปมักจะแยกออกเป็น ขั้วหนึ่งจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์อันหนึ่งและอีกขั้วหนึ่งจุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์อีกอันหนึ่งแยกออกจากกันนะคะ อย่างที่บอกเพื่อป้องกันการเกิด direct redox reaction นะคะ แล้วก็เกิด side reaction อื่นๆ และอย่างที่บอกในเมื่อแยกออกจากกันสองครึ่งเซลล์จะต้องมีการเชื่อมต่อกันเพื่อให้มันครบวงจร โดยการเชื่อมต่อเนี่ยจะเชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าสะพานเกลือหรือว่า salt bridge นะคะ ในส่วนของ electrolyte solution ส่วนของขั้วไฟฟ้าเราจะเชื่อมต่อกันโดยใช้วงจรไฟฟ้าภายนอกเช่นลวดนะคะ เพื่อต่อขั้ว ไฟฟ้าสองอันให้มันเชื่อมต่อกัน อันนี้ก็จะเป็นภาพของการครบวงจร เน้นย้ำอีกนิดนึงนะคะว่า direct redox reaction คืออะไร ในกรณีที่เรามีสองขั้วเนี่ยจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์เดียวกันเนี่ย บางทีขั้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยา redox กับ solution เลยโดยตรง เหมือนกับเราเอาแท่งโลหะจุ่มอยู่ในสารละลายนั้นๆนะคะ เหมือนกับที่เกิด direct redox reaction ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เราก็เลยนิยมว่า โดยทั่วไปเนี่ยในเซลล์เคมีไฟฟ้าเราจะแยกสารละลายอิเล็กโทรไลต์ออกจากกัน ให้ขั้วแต่ละขั้วเนี่ยแยกอยู่กันคนละ ภาชนะ หรือที่เราเรียกว่าแยกออกเป็นสองครึ่งเซลล์นั่นเอง ทีนี้ในการเชื่อมต่อนะคะ อย่างที่บอกส่วน electrolyte solution เนี่ยเราจะเชื่อมต่อโดยใช้สะพานเกลือนะคะ ในภาพนี้อันนี้ก็คือเป็นสะพานเกลือที่ทำจากเกลือที่อิ่มตัวของโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ แล้วก็ส่วนของขั้วนะคะ เราก็จะต้องเชื่อมต่อด้วยโลหะที่นำไฟฟ้านะคะ ในภาพนี้ก็คือสายไฟด้านบน เพื่อให้มันครบวงจรนะคะ เพราะจะเห็นว่ามีส่วนของขั้วกับขั้วเชื่อมกันด้วยลวดหรือวงจรภายนอก ส่วนของสารละลายอิเล็กโทรไลต์เชื่อมต่อกันด้วยสะพานเกลือ นะคะ เพื่อให้มันครบวงจร เมื่อครบวงจรแล้วมันก็จะเกิดปฏิกิริยา redox ขึ้นมาได้นะคะ มีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่หรือมีไอออนเคลื่อนที่นะคะ เกิดไฟฟ้าออกมาให้เราได้จากเซลล์เคมีไฟฟ้านั่นเองตอนนี้ก็จะเห็นว่าเวลาพูดถึงเรื่องของเซลล์เคมีไฟฟ้าก็จะมีคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น เช่นขั้วไฟฟ้า สารละลายอิเล็กโทรไลต์ สะพานเกลือ มาลองดูความหมายของแต่ละคำศัพท์เหล่านี้กันโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้วไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กโทรดเนี่ย จะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน ขั้วที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดที่ขั้วนั้นเราเรียกว่าขั้วแอโนดนะคะ ส่วนขั้วไฟฟ้าที่เกิดปฏิกิริยา reduction หรือฝั่งครึ่งปฏิกิริยา reduction เนี่ยเรียกว่าขั้วแคโทด แสดงว่าความเป็นขั้วแอโนดแคโทดขึ้นอยู่กับว่าเกิดครึ่งปฏิกิริยาอะไร ถ้าครึ่งปฏิกิริยา oxidation คือแอโนดค่ะ ถ้าครึ่งปฏิกิริยา reduction ก็คือขั้วแคโทดนั่นเองคำต่อมานะคะคำว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์หรือว่า electrolyte solution ก็คือสารละลายที่มีอิเล็กโทรไลต์นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นไอออนเป็นตัวถูกละลายนะคะ อยู่ในน้ำที่เป็นตัวทำละลาย ซึ่งไอออนเหล่านั้นก็คือนำไฟฟ้าได้ แล้วก็จะเกี่ยวข้องกับครึ่งปฏิกิริยาไม่ว่าครึ่งปฏิกิริยา reduction หรือ oxidation นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นไอออนที่ไม่เกี่ยวข้องกับครึ่งปฏิกิริยาก็ได้นะคะ มันก็จะทำหน้าที่ช่วยในการนำไฟฟ้าในเซลล์เคมีไฟฟ้านั่นเอง อีกคำหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ จะเห็นคำว่าสะพานเกลือหรือว่า salt bridge นะคะ แปลตรงตัวเลยค่ะ salt bridge ก็คือสะพานเกลือ ซึ่งสะพานเกลือนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างสารละลายอิเล็กโทรไลต์สองชนิดนะคะเพื่อให้เกิด electrical contact ระหว่าง solution สองชนิดในแต่ละครึ่งเซลล์นะคะ โดยหน้าที่หลักของเขาเนี่ยเป็นตัวเชื่อมแต่จะต้องทำให้สารเนี่ยไม่ได้ปนเปื้อนระหว่างกันก็คือเอาตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อมไม่ให้เกิดการปนเปื้อนระหว่างสารละลายอิเล็กโทรไลต์ทั้งสองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด side reaction ต่างๆ หรือว่าไม่ให้เกิด direct redox reaction นั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นท่อที่บรรจุด้วยสารละลายที่อิ่มตัวของเกลือ ซึ่งส่วนของแคตไอออนและแอนไอออนเนี่ยจะมีความสามารถในการเคลื่อนที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็จะไม่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation ที่เราพิจารณา ตัวอย่างเช่นเกลือโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะโซเดียมคลอไรด์หรือว่าโพแทสเซียมไนเตรตซึ่งเกลือพวกนี้เนี่ยเวลาทำเป็นสะพานเกลือเนี่ย ท่อบรรจุเนี่ยบางทีก็จะทำอยู่ในรูปแบบของเจลที่มีเจ้าเกลือพวกนี้ละลายอยู่อย่างเข้มข้นหรือว่าอิ่มตัวเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้สะพานเกลือนั้นได้หลายๆ ครั้งนะคะเป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อระหว่างสองครึ่งเซลล์หรือระหว่างสอง electrolyte solution นั่นเอง ตอนนี้จะเห็นว่ามีแนะนำให้รู้จักส่วนของขั้วไฟฟ้า ฝั่งที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเรียกว่าแอนโนดฝั่งที่เกิดปฏิกิริยา reduction ขั้วไฟฟ้านั้นเรียกว่าขั้วแคโทดนะคะแล้วก็ส่วนของไอออนหรือสารละลายที่ว่านะคะที่ขั้วจุ่มอยู่เราเรียกว่าสารละลายอิเล็กโทรไลต์ซึ่งกรณีของภาพนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นขั้ว copper ซึ่งทำหน้าที่เป็นขั้วแอนโนดจุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ซึ่งเป็น copper สองบวกส่วนด้านขวามือของรูปภาพนะคะก็จะเป็นขั้วเงินนะคะซึ่งทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดเนี่ยจุ่มอยู่ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเขาซึ่งก็คือ silver บวกซึ่งในที่นี้จะเห็นว่า silver บวกเนี่ยเตรียมมาจาก silver nitrate นะคะส่วน copper สองบวกเนี่ยมาจาก copper sulfate ทีนี้ตอนนี้แนะนำให้รู้จักขั้วรู้จักแล้วว่ามันจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์มีการเชื่อมต่อกันในส่วนของอิเล็กโทรไลต์ด้วยสะพานเกลือซึ่งในรูปนี้คือเป็นเกลือที่อิ่มตัวของโพแทสเซียมคลอไรด์ทีนี้ก็จะเห็นว่ามีการพูดถึงว่า ในปฏิกิริยา redox เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากครึ่งปฏิกิริยา reduction และ oxidation พอมามองในรูปแบบของการสร้างเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้าเนี่ยในแต่ละครึ่งที่เกิด reduction oxidation เนี่ยเรียกรวมกันมันคือหนึ่งเซลล์ดังนั้นแต่ละครึ่งปฏิกิริยาเนี่ยในแง่ขององค์ประกอบเราก็จะเรียกว่าครึ่งเซลล์นะคะหรือคำว่า half cell นั่นเองซึ่งครึ่งเซลล์คืออะไรเวลาพิจารณาเนี่ยเราบอกว่าครึ่งเซลล์เนี่ยคือส่วนของขั้วไฟฟ้าหรืออิเล็กโทรดที่จุ่มอยู่ในสารอิเล็กสารละลายอิเล็กโทรไลต์นั่นเองนะคะหรือว่าเป็นอิเล็กโทรดที่จุ่มอยู่ใน electrolyte solution นั่นเองนั่นคือส่วนครึ่งเซลล์โดยในแต่ละเซลล์เคมีไฟฟ้าจะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อยสองครึ่งเซลล์ซึ่งในรูปนี้ก็คือจะเป็นครึ่งของฝั่ง copper copper สองบวก อีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งของครึ่ง silver แล้วก็ silver บวกอันนี้ซึ่งสองครึ่งเซลล์นี้มันจะเชื่อมต่อกันสองตำแหน่งด้วยกันส่วนของอิเล็กโทรดทั้งสองจะเชื่อมต่อกันด้วยสายไฟภายนอกซึ่งในรูปนี้ก็คือมีความต้านทานวางไว้ด้วยนะคะก็คือเหมือนกับให้วงจรนี้มันผ่านความต้านทานนะคะตัวความต้านทานในที่นี้อาจจะเป็นพัดลมขนาดเล็กหรือหลอดไฟขนาดเล็กก็ได้ฉะนั้นถ้าปฏิกิริยา redox มันทำงานเนี่ยมันก็ทำให้พัดลมหมุนได้หรือว่าไฟฟ้าหลอดไฟเล็กๆติดได้นั่นเองเชื่อมต่ออีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของ electrolyte solution เนี่ยจะเชื่อมต่อกันด้วยสะพานเกลือแบบนี้ก็คือจะครบวงจรแล้วโดยสรุปก็จะเห็นว่าในหนึ่งของเซลล์เคมีไฟฟ้าจะแบ่งเป็นสองครึ่งเซลล์แต่ละครึ่งเซลล์จะเชื่อมต่อกันที่สองตำแหน่งส่วนขั้วเชื่อมต่อกันด้วยวงจรภายนอกหรือสายไฟ ส่วนสารละลายอิเล็กโทรไลต์เชื่อมต่อกันด้วยสะพานเกลือ อันนี้เป็นกรณีที่สารละลายอิเล็กโทรไลต์แยกกัน แต่อย่างที่บอกนะคะ ยังมีเซลล์เคมีไฟฟ้า บางประเภทที่สองขั้วจุ่มอยู่ใน electrolyte solution เดียวกันก็ได้ ในกรณีที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาของ direct redox reaction หรือ side reaction เราก็เตรียมเซลล์เคมีไฟฟ้าแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน ทีนี้คำศัพท์เพิ่มเติมก็คือนอกจากคำว่าครึ่งเซลล์ ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นคำว่า เป็นองค์ประกอบของส่วนขั้วจุ่มอยู่ใน electrolyte solution หรือที่เราเรียกว่า electrode บวกกับ electrolyte solution เช่นขั้วไฟฟ้าโลหะจุ่มในสารละลายของไอออนโลหะนั้นๆ เช่น copper สองบวกจุ่มอยู่ใน copper สองบวก solution แบบนี้ อันนี้มองในแง่ขององค์ประกอบในการสร้างเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้า แต่ถ้าเราจะพูดถึงตัวที่เข้าทำปฏิกิริยาหรือเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation หรือปฏิกิริยา redox เราจะมีอีกคำศัพท์หนึ่งเราเรียกว่า redox couple นะคะ ซึ่งหนึ่ง redox couple เนี่ยคือการมองรูปแบบของ oxidized form กับ reduced form เป็นหนึ่ง redox couple นะคะ ก็คือว่าเป็นสารชนิดเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบที่เป็นรูปที่เป็น oxidized form กับ reduced form ตัวอย่างเช่น เจ้าไอออนของโลหะกับตัวโลหะนั้นๆ เช่น copper สองบวกกับ copper อันนี้เป็นหนึ่ง redox couple นะคะ โดยถ้าเรามองในรูปแบบของครึ่งเซลล์ คือในรูปแบบขององค์ประกอบหรือการสร้างเป็นเซลล์ มันก็คือขั้ว copper จุ่มอยู่ในสารละลายของ copper สองบวก แต่ถ้าเราพิจารณาตัวสารหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation เราก็จะเรียกมันเป็น redox couple นะคะ ซึ่งก็คือมีฟอร์มของ copper สองบวก ซึ่งเป็น oxidized form กับ copper ศูนย์ ซึ่งมาจากตัวโลหะนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น reduced form อันนี้เรียกว่าหนึ่ง redox couple นะคะ หรือว่า silver บวกนะคะ ซึ่งเป็น oxidized form แล้วก็ silver ศูนย์ ซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น reduced form นั่นเองนะคะ oxidized form reduced form จำกันได้ใช่ไหมคะว่าคือ oxidized form คือฟอร์มที่เกิดจากปฏิกิริยา oxidation ส่วน reduced form คือฟอร์มที่เกิดจากปฏิกิริยา reduction นั่นเองแปลว่านะคะ ถ้าเรากำลังพิจารณาในแง่ขององค์ประกอบที่ต่อเป็นเซลล์เนี่ยเราจะเรียกว่าครึ่งเซลล์นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึงตัวที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation เนี่ยเราจะใช้คำว่า redox couple นะคะ โดย redox couple เนี่ยสัญลักษณ์ที่เรานิยมใช้ก็คือเราจะเขียน oxidized form แล้วก็เป็นเครื่องหมาย slash นะคะ แล้วก็ reduced form เช่น copper สองบวก slash copper ศูนย์แบบนี้นะคะ หรือว่า silver บวก slash silver ศูนย์ซึ่งมันก็คือไอออนของโลหะ slash โลหะนั่นเองนะคะ หรือว่ามันก็คือ electrolyte solution slash ด้วยขั้วโลหะชนิดนั้นๆ นั่นเอง ถ้ามองในรูปแบบของครึ่งเซลล์ อันนี้นะคะที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเราพูดถึงนิยามต่างๆ เกี่ยวกับเซลล์เคมีไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็คือการแปลงปฏิกิริยา redox นะคะให้มาใช้งานได้ให้อยู่ในรูปแบบของเซลล์นะคะ แบ่ง การสร้างเซลล์ออกเป็นสองครึ่งปฏิกิริยาโดยเรียกว่าสองครึ่งเซลล์เชื่อมต่อกันด้วยส่วนที่เรียกว่า สะพานเกลือแล้วก็ลวดภายนอกให้ครบวงจรทีนี้หัวข้อถัดไปก็คือเรื่องของชนิดของเซลล์เคมีไฟฟ้า ถ้าแบ่งชนิดของเซลล์เคมีไฟฟ้าตามลักษณะการทำงานของเซลล์นะคะว่ามันทำหน้าที่อย่างไรเนี่ยเราจะแบ่งเซลล์เคมีไฟฟ้าออกเป็นสองประเภทด้วยกัน แบบแรกเราเรียกว่าเซลล์ galvanic หรือว่า galvanic cell หรือว่า voltaic cell นะคะประเภทนี้คือปฏิกิริยา redox เกิดได้เองผลิตไฟฟ้าออกมาก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานเคมีผ่านปฏิกิริยา redox ไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะก็คือมี ไอออนหรือว่าอิเล็กตรอนนำไฟฟ้าเคลื่อนที่อยู่ในวงจรของเซลล์เคมีไฟฟ้าที่ได้นั่นเองเซลล์ชนิดนี้นะคะที่ปฏิกิริยา redox เกิดได้เองแล้วก็ให้พลังงานไฟฟ้าออกมาเราจะเรียกว่าเซลล์ galvanic หรือ galvanic cell ในทางตรงกันข้ามบางครั้งเนี่ยมันมีปฏิกิริยา redox บางอย่างที่ปกติมันไม่เกิดเองแต่ว่าเราอยากให้มันเกิดเพื่อประโยชน์ต่างๆเช่นได้ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการอะไรแบบนี้ซึ่งแบบนั้นแล้วเซลล์ชนิดนี้ปฏิกิริยา redox แบบนั้นที่เกิดเองไม่ได้แล้วเราจะต้องบังคับให้มันเกิดเนี่ยก็คือเกิดผ่านเซลล์ที่มีชื่อว่า electrolytic cell หรือว่าเซลล์อิเล็กโทรไลต์คือใช้พลังงานไฟฟ้าภายนอกใส่เข้าไปในเซลล์เพื่อบังคับให้เกิดปฏิกิริยา redox ที่เราต้องการให้ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการได้ออกมาซึ่งอันนี้ใน electrolytic cell ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานไฟฟ้าไปเป็นพลังงานเคมีก็คือให้ปฏิกิริยา redox ที่เราอยากได้หรือเราต้องการซึ่งปกติมันไม่เกิดในทิศทางนี้จะเห็นว่าในลักษณะการทำงานเนี่ยของเซลล์เคมีไฟฟ้าทั้งสองประเภทเนี่ยมันทำงานในลักษณะที่ตรงกันข้ามกันถ้าปฏิกิริยา redox เกิดได้เองมันก็คือให้พลังงานไฟฟ้าออกมาอันนี้ก็คือเกิดในเซลล์ที่เรียกว่า galvanic cell นะคะแต่ว่าถ้าเกิดปฏิกิริยา redox เนี้ยปกติเกิดเองไม่ได้ต้องบังคับให้เกิดโดยใส่พลังงานภายนอกเข้าไปปฏิกิริยา redox ที่ว่านั้นจะเกิดอยู่ในเซลล์ที่มีชื่อว่า electrolytic cell ทีนี้เวลาที่จะพูดถึงลักษณะของเซลล์ในแต่ละชนิดนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามานั่งบอกว่าเซลล์นี้บอก สร้างจากขั้ว copper จุ่มอยู่ในสาหร่าย copper สองบวกนะคะ กับอีกครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งของ silver จุ่มอยู่ใน silver บวกเชื่อมต่อกันด้วยสะพานเกลือซึ่งเตรียมจากโพแทสเซียมไนเตรตอะไรเงี้ยนะคะแต่ละองค์ประกอบเนี่ยความเข้มข้นของไอออนเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลต่อลิตรอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่า ยาวมากนะคะในการที่จะอธิบายเซลล์แต่ละชนิด หรือบางครั้งก็อาจจะมีการวาดรูป ซึ่งก็คือยังจะต้องใช้เวลาในการวาดเพื่ออธิบายเซลล์เคมีไฟฟ้าเซลล์ใดเซลล์หนึ่ง เป็นที่มาว่าก็เลยมีรูปแบบหนึ่งในการอธิบายเซลล์ง่ายๆนะคะ โดยการเขียนเป็นแผนภาพของเซลล์ซึ่งเราเรียกภาษาอังกฤษว่า shorthand notation ในการเขียนเซลล์ ซึ่งในที่นี้เป็นแผนภาพของเซลล์ galvanic คือการเขียน shorthand notation ของ galvanic cell หรือของ voltaic cell วิธีการค่ะ เราจะเขียนแบบนี้ว่าเริ่มต้นซ้ายมือสุดเป็นขั้วแอโนดนะคะ แล้วก็มี หนึ่ง เส้นแบ่งเฟสนะคะ เป็นขีดในแนวตั้ง แล้วก็สารละลายอิเล็กโทรไลต์ในฝั่งแอโนดนะคะ หลังจากนั้นมี สอง เส้นในแนวตั้งแทนสะพานเกลือ แล้วก็อิเล็กโทรไลต์ในฝั่งแคโทด หนึ่ง เส้นแบ่งเฟส แล้วก็ขั้วแคโทดแบบนี้ อันนี้เป็น shorthand notation ของ galvanic cell ทีนี้สัญลักษณ์เหล่านี้ เป็นอะไรบ้าง เส้นหนึ่งเส้นในแนวตั้งคือแบ่งเฟส หมายถึงว่าเป็นการแบ่งเฟสระหว่างส่วนที่เป็นของแข็งของเหลวอะไรแบบนี้หรือของแข็งแก๊สนะคะ ก็จะใช้เส้นในแนวตั้งแบบนี้สองเส้นแทนสะพานเกลือ ทีนี้สาเหตุที่สะพานเกลือนะคะ ใช้เส้นในแนวตั้งสองเส้นเหมือนกับมีการแบ่งวัฏภาพสองรอบเนี่ย เพราะว่าถ้าดูจากรูปนี้นะคะ จะเห็นว่าสะพานเกลือเนี่ยมันจุ่มในสองอิเล็กโทรไลต์มีสองปลาย แต่ละปลายเนี่ยมันก็คือจะเป็นหนึ่ง phase boundary นะคะสองข้างก็เลยเป็นสอง phase boundary ก็เลยใช้เส้นแนวตั้งสองเส้นเนี่ยแทนสะพานเกลือนั่นเอง ในเซลล์ที่ขั้วจุ่มในสารละลายอิเล็กโทรไลต์เดียวกันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีสะพานเกลือนะคะ ฉะนั้น shorthand notation เนี่ยเวลาเขียนมันก็จะสะท้อนการสร้างเซลล์เคมีไฟฟ้าชนิดที่เราพิจารณา นอกจากนั้นแล้วนะคะสามารถใส่สถานะ นะคะความเข้มข้น และถ้าในแต่ละเฟสเนี่ยมันมีมากกว่า หนึ่ง องค์ประกอบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้คอมมาแบ่งสารได้มากกว่าชนิดในแต่ละวัฏภาคได้ ลองมาดูตัวอย่างนี้กันนะคะว่าเราจะเขียน shorthand notation ของ galvanic cell นี้ได้อย่างไร ซึ่งในภาพนี้เป็นภาพของเซลล์ที่แบ่งเป็น สอง ครึ่งเซลล์ ครึ่งหนึ่งเป็น copper นะคะ แล้วก็มี จุ่มอยู่ในสารละลาย copper sulfate นะคะ ซึ่งเป็นซอสของ copper สองบวก อีกฝั่งหนึ่งเป็นขั้ว silver จุ่มอยู่ในสารละลาย silver nitrate ซึ่งเป็นแหล่งของ silver บวกนะคะ ทราบความเข้มข้นมาให้ว่า copper สองบวกและ silver บวกเนี่ยเป็นจุดศูนย์สองศูนย์ศูนย์โมลต่อลิตรทั้งคู่นะคะ เชื่อมต่อกันด้วยสะพานเกลือซึ่งเป็น saturated เค ซี แอล นะคะ ทีนี้คำถามคือเวลาเราเขียนเป็น shorthand notation เนี่ยจะเขียนได้อย่างไรบ้าง ตัวอย่างแรกนะคะ ก็จะเห็นว่าจะเขียนเฉพาะตัวที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation ซึ่งก็คือ redox couple สอง อันนั่นเองนะคะ โดยเพิ่มเติมมีการบอกความเข้มข้นของอิเล็กโทรไลต์ไอออนซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา redox นี้มาให้นะคะ โดยเริ่มต้นเนี่ยซ้ายสุดจะต้องเป็นขั้วแอนโนดนะคะ copper แบ่งเฟสกับ copper สองบวกนะคะ ซึ่งเป็นอิเล็กโทรไลต์ที่ขั้ว copper จุ่มอยู่ บอกความเข้มข้นมาให้ว่าเป็นจุดศูนย์สองศูนย์ศูนย์โมลต่อลิตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเห็นว่าไปต่อนะคะ ก็จะมีสะพานเกลือนะคะ แล้วก็เป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์อีกฝั่งหนึ่งก็คือ silver บวก ความเข้มข้นจุดศูนย์สองศูนย์ศูนย์โมลต่อลิตรด้วย มีอีกหนึ่ง phase boundary แล้วก็ silver ศูนย์ซึ่งเป็นฝั่งขั้วแคโทดนั่นเอง ฉันสังเกตดีๆนะคะ จริงๆแผนภาพของเซลล์เนี่ยเราสามารถค่อยๆไล่จากในรูปได้ โดยในรูปนี้มันมีการเขียนให้แอนโนดอยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่แล้ว แล้วก็แคโทดอยู่ฝั่งขวามือนะคะ โดยเริ่มต้นจากขั้วแอนโนดนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมี phase boundary หรือมีความต่างเฟสกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเขาซึ่งคือ copper สองบวก หลังจากนั้นก็จะเห็นว่าไปต่อที่สะพานเกลือใช่ไหมคะ ก็จะมี phase boundary กันระหว่างฝั่ง copper สองบวกกับสะพานเกลือปลายด้านซ้ายมือ ไปต่ออีกปลายหนึ่งก็คือเป็นปลายที่จุ่มอยู่กับ silver บวกนะคะ ก็เลยมี phase boundary อีกเส้น จุ่มอยู่ในสารละลาย silver บวก ซึ่งเป็นฝั่งแคโทดและบอกความเข้มข้นมาให้ และจาก silver บวกเนี่ยมีเฟสที่ต่างกันหรือ phase boundary กับเจ้าโลหะ silver ก็เลยมีอีกหนึ่งขีด แล้วก็ silver แบบนี้นะคะฉะนั้นในรูปเนี่ยบังเอิญว่าเขียนแอนโนดอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้ว ก็เลยไล่แบบนี้ได้นะคะ ในความเป็นจริงถ้าเรามีภาพเซลล์ก็จะต้องมองก่อนนะคะว่าบีเกอร์ไหนหรือครึ่งเซลล์ฝั่งไหนเป็นครึ่งแอนโนดแล้วก็เขียนไล่แบบนั้น ไม่ได้ฝั่งซ้ายเสมอไปว่าจะต้องเป็นฝั่งแอนโนดนะคะ ต้องดูด้วยว่า เอ๊ะ ฝั่งไหนกันแน่ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนแผนภาพของเซลล์ หรือเขียน shorthand notation ของเซลล์นั่นเอง ภาพนี้นะคะ นอกจากเขียนใน shorthand notation แบบนี้แล้ว อาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ คือบอกทุกองค์ประกอบบอกเฟสหมดเลยว่า copper สองบวกเนี่ยมาจากอะไร ในที่นี้มาจาก copper sulfate ส่วน silver บวกมาจาก silver nitrate บอกเฟสให้ด้วยว่า silver ศูนย์กับ copper ศูนย์จะต้องเป็น solid อันนี้ก็บอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งแบบที่น้อยที่สุดในการเขียน shorthand notation คือตามด้านบนค่ะ จะต้องมีครบ ทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา redox นั่นก็คือตัว redox couple ทั้งสองคู่นะคะ แล้วก็จะต้องมีการโชว์ให้เห็นว่ามันแบ่งเป็นสองครึ่งเซลล์ผ่านสะพานเกลือหรือเปล่า มี phase boundary แบบนี้นะคะ มี สอง เส้นแสดงสะพานเกลือแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเขียน shorthand notation ขึ้นอยู่กับรายละเอียดเลยว่าเราอยากบอกคนอื่นแค่ไหนว่าเซลล์เนี้ยเตรียมจากอะไรนะคะ แต่น้อยที่สุด minimum requirement ที่ต้องเขียนคือจะต้องมีครบ phase boundary แล้วก็มีให้ครบ redox couple ที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา reduction oxidation นั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือการเขียน shorthand notation อันล่างสุดนั่นเองก็คือเป็นตัวอย่าง ก็วันนี้นะคะก็พูดถึงเรื่องของเซลล์เคมีไฟฟ้าแล้ว ซึ่งเป็นรูปแบบการใช้ประโยชน์ของปฏิกิริยา redox นะคะ ก็บอกถึงองค์ประกอบต่างๆกันแล้ว ครั้งหน้านะคะเราจะมาคุยกันต่อค่ะว่าเอ๊ะในแต่ละเซลล์เคมีไฟฟ้าที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเรารู้ได้อย่างไรว่าปฏิกิริยา redox จะเกิดในทิศทางนี้ หรือให้พลังงานไฟฟ้าหรือให้ศักย์ไฟฟ้าออกมาแค่ไหนนะคะ ก็ครั้งหน้าเราก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ แล้วก็ศักย์ขั้วไฟฟ้าของเซลล์เคมีไฟฟ้านั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบห้องเรียนออนแอร์วิชาเคมีไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ